ขนของครับโอเค ทำงานทำงานทำงาน ไม่มีโจรใช่ไหมแถวเนี้ย สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox ใน map BLOCK SPIN นะครับผม map นี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะจะมาลองเล่นคลิปนี้นะทุกคนโอเคครับตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าต่าง การสร้างตัวละครแล้วนะครับโอเคเราเลือก อ๋อชายหญิงนะครับ ลองเป็นผู้ชายแล้วกัน ผมก็เป็นผู้ชายแหละ <laughs> สีผิวนะเป็นแบบว่า แรปเปอร์เปล่า เอาไม่เอาไม่เอาสีขาวนะครับ ประมาณนี้เอ้ยเหลืองไปปะเอาขาวๆไปเลย โอเคความสูงนะครับ ก็ตรงสูงหน่อยแล้วกัน 6.1 ไปผอมเหรอผอมอ้วนโอเคเป็นผอม ต่อไปทรงผมนะครับ เย้แค่เป็นทรงผมอะไรด้วย ผมกลัวลิขสิทธิ์จังเลยอะเพลง คลิปที่แล้วมันก็ลิขสิทธิ์นะเว้ย มีผมแบบ เท่ๆไหม เฮ้ย เฮ้ย ทรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเด หน้าตา เอายิ้มยิ้มแบบ ยิ้มโชว์ฟันหน่อยเอ๊กริ้งกริ้งอ่ะเออ ไป มาพร้อมผจญภัย โอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนผมเล่นในช่วงแรกเนี่ยคือไฟล์ที่อัดมามันเสียนะครับก็ต้องมา แบบว่าอัดใหม่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมมาเริ่มอธิบายใหม่เลยนะทุกคนคือเราก็ต้องไปหาเงินนะแล้วก็ถ้าไม่อยากให้เงินหายเวลาเราตายก็ไปฝากเงินในตู้ ATM อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราตายเราของเราตกอยู่แล้วนะครับผม โอเคประมาณนี้นะ แล้วก็ของพวกเนี้ย ตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันนะครับก็คือ item ของเราที่มีในตัวครับถ้าตายก็หายหมดประมาณนั้น skill ก็มีนะครับ นี่ แล้วก็ทำแบบว่าทำงานไปอย่างเงี้ยหรือว่าวิ่งบ่อยๆก็จะได้ stamina ผมคงไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปสมัครงานก่อนแล้วกัน ทำงานอะไรครับช่วงแรก อันนี้ร้านอะไรเนี่ย KFC ป่ะ เอามาได้ครับสมัครงานหรือเปล่านี่ เป็นพ่อครัวครับร้านสเต็กสวย ให้ได้สัก200 เหรียญก่อนไหมเราไปทำงานอื่นนะครับ ว่ามันจะอยู่ที่เดิม นานเกินไป ทำอาหารเวล4เอ้ย เนี่ย แล้วเราก็เรียนรู้ skill ไป เฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมีคนมาปล้นร้าน มีคนมาปล้นร้านเอาไงอะเอาไงอะมาเฟียจัดเลย เอาวะเพื่อน เอาเขามาสมัครงานนี่หว่าเอาแล้วเหมือนวิ่งใส่ผมอะฮะ เอ๊ะ ตายอ่ะฮะ วีถ้าตายเงินหายนะเว้ย ไปฝากเงินก่อนไหมอะ เนื้อ ATM ATM อยู่ไหน ATM อันนี้นะผมฝากตังค์ก่อน เพราะว่าผมฝากไว้แล้วไง มันก็มีอยู่พอละเอ้ย304เฮ้ยได้ โอ้ยชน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  จิบหายแล้ว อ๋อเขามาฝากเงินนี่หว่า ค้นหาได้ครับ ถังขยะ ได้อะไรป๋องกระป๋อง ไม่ทำร้ายกันใช่ไหมโอเครู้เรื่องครับ โอเค เราทำงานนี้ครับผม ทำความสะอาด ยังไม่ออกวะโถ งานดีเงินสบายรายได้ดีครับ เนี่ยอะไรวะผมพูดสับสนปนเปื้อนไปหมด งานสบายรายได้ดีเออ หมดมาหมดเลยมา ดูรถก่อนครับ ไป ขอจักรยานดีกว่า เออ สวย อ๋อเสร็จ quest รับตังค์ อะไร100 เหรียญ ครับแล้วเราเรียกรถยังไงวะ item เหรอ อ๋อนี่ไง มันอยู่กับเราไปตลอดปะวะ หรือว่าแม่งสามารถปล้นกันได้ ร้านรถครับทุกคน ร้านรถยนต์ มีมอไซค์มีรถครับ เฮ้ยคันนี้แหละ มาดูราคาหน่อยสิโอ้โห ไอ้สุ่มครับ นี่คือน่าจะเป็น epic สุดแล้วปะ น่าจะเป็นแบบรถเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย GTR หรอ ใช่เลยดูจากสีดูจากล้อแล้วใช่เลยครับ GTR ชัวร์เลยเนี่ย โอ้ต้องหาเงินมาแบบ สุ่มแบบระดับ elite แล้วล่ะ 15,000ทุกคน จัดไปดิวัยรุ่น มามาเออทำงานปั๊มดีกว่าปะ เซเว่นเซเว่น พนักงานขนของครับโอเค ทำงานทำงานทำงาน ไม่มีโจรใช่ไหมแถวเนี้ย ผมเปิดไมค์ไม่ได้อะเปิดไมค์ไม่เป็น ไม่น่าจะมีแล้วครับ มันดีครับแถวเนี้ย ไป ไม่เหงาครับมีเพื่อนทำด้วย อุ้ยเฮ้ย มึง3 กล่องเลยวะเพื่อน มึงแบบ เขาเป็นมือโปรไงทุกคน เขาทำ ชำนาญแล้วอะ เราเพิ่งมา โอเคครับ น่าจะโดนอะไรหรอกมั้ง เหี้ยหน้าร้านอะไรวะนะ มาพังร้านนะนักเลงจัง นักเลงจัด
A few moments later.
ไปพอแล้วครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคละ ฝากกันก่อนครับ1888ว่ะ เลขสวยเอารถหาย รถหายก็เบิก ใครไม่ขโมยไปวะ นี่รู้นะ แย่ มาครับถึงร้านเสื้อผ้าแล้ว เราจะไปใส่เสื้อกล้ามอีกต่อไป ดู เสื้อก่อนด้านบน เฮ้ยโห เฮ้ยจัดอะ นี่เสื้อผู้หญิงเหรอ รองเท้ามาครับนี่ตัวนี้ หมวกมา ใส่ดีป่าวหมวก ไม่ใส่แล้วกันนะ เออ เอ้ย ไม่ใส่ไม่ใส่โอเค เอ้ยเปลี่ยนชุดไม่เสียเงินเหรอ โอเค อย่างนี้ก็สวยเลยเดี๋ยว นี่นะ ใส่ตัวนี้ดีกว่าครับ ไปเรียบร้อย เรามีเสื้อผ้าใส่แล้ว ต่อไปผมจะไปดูร้านรถก่อน เอ้ยไม่ดิ มาร้านรถก็ได้ ดูร้านปืนดีปะ มีปืนแม่งก็ตายก็ของหล่นอ่ะ มัน ผมได้ไหม กลัวจะเสีย รถมัน หายากก็คือ 1,500นะทุกคน เอาไหม ลองไหม ผมจะลองแบบอันนี้ก่อนครับแบบหายากโอเคจัดไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอ้ยเมื่อกี้ก็ได้นะ โอ้โห ATV ว่ะ ก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดี เออ กูดาวอะ นี่ครับ คลิปนี้เป็นยังไงบ้างทุกคน ถ้าชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปหน้าผมจะทำอะไรก็ไว้ติดตามแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ